หลากหลายข้อเท็จจริงที่คุณอาจเข้าใจผิดมาตลอดทั้งชีวิต ในสมัยเด็กๆ ตอนเรียนหนังสือเรามักจะเชื่อในสิ่งที่เราได้ยินมา โดยเฉพาะจากโรงเรียนที่คิดว่ายังไงมันก็ถูกต้องเสมอ แต่นั่นก็ไม่เสมอไป เพราะด้วยความก้าวหน้าในด้านการเข้าถึงข้อมูลทำให้เราทราบความจริงต่างๆมากขึ้น และบางครั้งก็ขัดกับความเชื่อเดิมๆ ที่คุณเคยเข้าใจผิดมาตลอดอีกด้วย วันนี้ทางช่อง The Story จะขอพาทุกท่านมาชมความเชื่อที่คุณอาจเข้าใจผิดมาตลอดชีวิต มาดูกันว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง และความจริงจะเป็นอย่างไร หนึ่ง ความเชื่อ วินเซนต์ แวนโก๊ะตัดหูตัวเองเพราะว่าเขาป่วยเป็นโรคประสาทขั้นรุนแรง ความจริง จริงๆ แล้วแวนโก๊ะอาจตัดแค่ปลายติ่งหูเท่านั้น และจริงๆ เขาอาจไม่ได้ตัดหูตัวเองด้วยซ้ำ แต่โดนเพื่อนของเขาที่ชื่อพรโกแกง เป็นคนเฉือนออกในการต่อสู้กันเอง สอง ความเชื่อ กิ้งก่าคาเมเลียนเปลี่ยนสีตัวมันเองเพื่อเป็นการพรางตัว ความจริง พวกมันเปลี่ยนสีตามรูปแบบของมันเองตามอารมณ์ณขณะนั้น เช่นเวลาที่ร้อนเกินไป สีมันจะสว่างขึ้น และหากหนาวเกินไป สีพวกมันก็จะเข้มขึ้น เพื่อเป็นการควบคุมความร้อนในร่างกาย สาม ความเชื่อ คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส เป็นคนแรกที่ค้นพบทวีปอเมริกา ความจริง ชาวไวกิ้งเป็นคนค้นพบก่อนหน้ามานานแล้ว โดยลีฟ เอริคสัน นักสำรวจชาวไอซ์แลนด์ ซึ่งมีหลักฐานทางโบราณคดีที่ระบุว่า เอริคสันได้เข้าไปตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ที่ปัจจุบันกลายเป็นประเทศแคนาดา สี่ ความเชื่อ พื้นที่บนลิ้นแต่ละส่วนรับรู้รสชาติที่แตกต่างกันไป ความจริง พื้นที่ของลิ้นทั้งหมดรับรู้รสชาติได้ทุกรสชาติเหมือนเหมือนกันเท่าที่เป็นไปได้ ห้า ความเชื่อ เซอร์ไอแซก นิวตัน เกิดคำถามเกี่ยวกับกฎแรงโน้มถ่วง ตอนที่ลูกแอปเปิลตกใส่หัวของเขา ความจริง ลูกแอปเปิลตกลงข้างๆเขา ก่อนที่เขาจะเกิดคำถามเกี่ยวกับแอปเปิลลูกนั้น หก ความเชื่อ ไม่มีแรงโน้มถ่วงในอวกาศ ความจริง แม้แต่ในอวกาศที่ลึกลงไป วัตถุต่างๆก็ยังมีผลต่อสภาวะแรงโน้มถ่วงอันน้อยนิด หรือไมโครกราวิตี้ เจ็ด ความเชื่อ โธมัส เอดิสัน เป็นผู้ประดิษฐ์หลอดไฟเป็นคนแรก ความจริง มีนักประดิษฐ์มากมายที่ประดิษฐ์หลอดไฟได้ก่อนเอดิสัน แต่เขาเป็นคนแรกที่จดสิทธิบัตรการประดิษฐ์หลอดไฟจากนักวิทยาศาสตร์กว่า ยี่สิบ คน ที่คิดค้นหลอดไฟและสามารถนำมาทำเป็นธุรกิจได้ แปด ความเชื่อ ตอนเด็กๆ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เรียนไม่เก่ง ความจริง จริงๆ แล้วไอน์สไตน์เป็นคนฉลาดและเก่งวิชาคณิตศาสตร์มากๆ และเขายังคิดว่ามันเสียเวลาที่จะนั่งอยู่ในห้องเรียนอีกด้วย เก้า ความเชื่อ เพชรเป็นวัตถุที่แข็งที่สุดบนโลกใบนี้ ความจริง นักวิทยาศาสตร์พบแร่ลอนเดลิสที่มีความแข็งกว่าเพชรถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบ ความเชื่อ คลีโอพัตราเป็นชาวอียิปต์ ความจริง คลีโอพัตราเป็นชาวกรีก สิบเอ็ด ความเชื่อ จักรพรรดินโปเลียนมีความสูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ความจริง นโปเลียนสูงพอๆกับคนทั่วไปคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร แต่อาจเตี้ยกว่าฝรั่งทั่วไปนิดหน่อย สิบสอง ความเชื่อ กำแพงเมืองจีนสามารถมองเห็นได้จากอวกาศ ความจริง ถึงแม้กำแพงเมืองจีนจะยาวถึง สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร แต่ไม่มีทางที่คุณจะเห็นมันจากอวกาศได้เลย เพราะเพียงแค่คุณขึ้นไปเหนือพื้นโลกเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ก็ไม่สามารถมองเห็นกำแพงเมืองจีนแล้ว สิบสาม ความเชื่อ เราใช้ความสามารถของสมองเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ความจริง สมองของเราทุกส่วนถูกใช้ทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไป กระจายกันไปทั่วทั้งสมอง ไม่มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ถูกใช้อย่างที่หลายคนเชื่อกัน